นี่ก็ขึ้น นี่ก็ขึ้นนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน อะไรพวก
พี่พาหนูไปข้างบนได้ไหม
ไปไหนอะ
ไปข้างบนนู้นน่ะ
ข้างบนไหน
นู่น
ไปทำอะไรมันมืดแล้วเนี่ยพี่จะกลับบ้านเนี่ย สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะไปห้างเก่าผมนะทุกคนทุกคนยังจำได้ไหมที่มัน อยู่ตรงใกล้ๆไม่เรียกว่าหน้าผาก็แบบว่าเป็นเขานิดหนึ่งอะแล้วก็ ห้างนั้นนี่คือถล่มไปแล้วผมจะกลับไปดูนะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างทุกคนแต่ ไม่น่าจะมีคนอยู่เพราะว่าห้างนี่คือแบบ ยังไงก็อยู่ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมมาเป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วทุกคนก็ยังไม่มืดเลยแต่แค่ฟ้ามันมืดเพราะว่าฝนมันจะตกนะทุกคนไม่รู้ว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะตกแล้วผมจะรีบเดินไปที่ห้างผมไปสำรวจสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่มีอะไรผมก็จะเดินกลับมาแต่วันนี้ผมได้พกของดีไว้นะทุกคนเข้าป่าผมก็เก็บไว้หลังกระเป๋าผมนะก็คือ เหล็กไหลที่ พระครูวิมลน่ะได้ฝากไว้ให้ผมนะทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ ขึ้นมาอยู่ด้านบนนี้นะ รู้สึกว่าทางมันชันขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้นะ เหมือนแบบเย็นมากๆทุกคนฟ้ามืดเลยดูดิ ฟ้ามืดมากๆเลยนะ ขอลงไปทางนี้ ว่าถ้าจะเดินดีๆต้องดึงท่อนเนี้ยออกท่อนเนี้ยเพราะว่ามันบังทางเก่านะ นี่ทุกคนตรงเนี้ยเป็นที่พักเก่านะ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้ทุกคนแล้วก็ไม่มาอยู่ต่อเลยนะ ก็เหมือนมาสร้างทิ้งไว้อะ แล้วก็ไม้ก็ล้มไป ดูดิมันใช้เชือกแล้วก็ด้านบนนี้น่าจะเหมือนแบบผมเลยนะเหมือนแบบที่ผมทำเลยแต่นี่น่าจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตอนนี้ก็พังไปแล้วแหละเพราะของผมก็พังไปแล้ว ไปกันต่อ ตั้งแต่ ไม่มีคนมานานแล้วทุกคนรกไปเลยอ่ะแบบน่าจะไม่มีคนมานะ โอ้รกจริงดูทางนี้ดิ ปกติตรงนี้คือเดินได้นะ สงสัยต้องอ้อมแล้วเรา ต้องระแวงไอ้พวกแตนเช่นเคยอ่ะ ตรงนี้คือแบบ มันมีเยอะแน่ๆเลย ไม่มีทาง น้ำนี่ก็พอมีนะทุกคน มีอยู่ตลอดนะ นี่รอยตีนแล้วทุกคนนัมเบอร์เลยดิ รอยตีนใหญ่มากๆนะนี่ด้วย นี่มีรอยตีนหนึ่งใหญ่เลยอะ นี่เห็นปะ ไม่รู้นะเป็นของอะไร แต่ใหญ่อยู่อะ น่าจะถึงแล้วแต่ มีรอยตีนเลยไม่รู้ทุกคนรอยเบ้อเลยนะ รอยแบบโคตรใหญ่อะ ไม่รู้ใช่ของหมาไหมแต่น่าจะใหญ่กว่าของหมา ดูทางเรียบเลยนะทุกคน ทางเรียบมากๆเลยนะ เหมือนมีตัวอะไรเดินประจำเลยอ่ะ มีแมงมุมด้วย แสดงว่าไม่น่าจะใช่คนเดินมานะ ถ้าคนเดินมานี่มันน่าจะโดนก่อนผมนะอันนี้คือผมมาโดน รอยแบบ น่าจะตรงไปบริเวณห้างผม ดูดิน้ำเต็มเลยนะ อ๋อนี่ไงมาถึงแล้ว ถึงแล้วนะ น้ำเพียบเลย น้ำแบบมีเต็มเลยนะ โอ้ยโดนหนอนเลยทุกคน ใช่ปะ หนอน แสบไปเลย หนอนมันกินใบพวกเนี้ย นี่ ทางจริงผมบอกเลย อยู่ไม่ได้แล้วแหละ แต่ถ้าถีบนี้อาจจะร่วงนะเนี่ย ไม่น่าร่วงนะ ขอไปดูของที่ผมปลูกไว้ก่อน ดูของที่ผมปลูกไว้นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มานานนะทุกคน แต่มันนี่คือขึ้นนะมันเนี่ย แล้วก็นี่ก็ขึ้น นี่ก็ขึ้นนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน เสียงเสือเหรอ คนได้ยินเหมือนผมไหม เสียงมาทางด้านไหนวะ เสียงมาจากทางไหนวะทุกคนรู้ไหม เงียบไปเลยเสียง เฮ้ยผมฟังจากเสียงน่าจะเสียงเสือนะ หรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะเสียงเสือทุกคน แต่ยังไม่รู้เลยว่ามาจากด้านนู้นหรือว่าด้านนู้นนะ แต่ทางที่ผมมาไม่น่าจะใช่ เพราะผมเดินมาแล้วแต่เสียงมัน ร้องบริเวณนู้นแหละมั้ง ใครวะ ทุกคนเจอเลยไหม เหมือนมีตัวอะไรวิ่งเข้าไปด้านนั้นอะ ตรงต้นไม้อะ ผมตาฝาดเหรอ ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูนะ แต่ผมตกใจใช่เสียงเสือไหมวะทุกคน เสือโคร่งใช่ไหม เดี๋ยวนะเสียง ที่ผมเห็นอะไรวิ่งเข้าไป หลังต้นไม้มา ใครครับ ใครน่ะ ใครเฮ้ยน้องคนป่าเหรอ คว้า อะไร
พี่พาหนูขึ้นไป ข้างบนได้ไหม
อะไรคว้า
พี่พาหนูไปข้างบนได้ไหม
ไปไหนอะ
ไปข้างบนนู้น
ข้างบนไหน
นู่น
ไปทำอะไรมันมืดแล้วเนี่ยพี่จะกลับบ้านเนี่ย เองแล้วเองมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
มาหาพี่
รู้ได้ไงว่าพี่มา
หนูมานั่งรอพี่
แมลงเยอะมากๆเลยนะทุกคน นั่งรอพี่อะไรก่อนพี่เพิ่งจะลงมาเนี่ย แปลกๆนะเนี่ย น้องคนป่าไปเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ น้องคนป่าเหรอพี่ว่าเองกลับไปเถอะว่ากลับไปเถอะ กลับไปเถอะว่า ไปกลับบ้านไปที่บ้านเองไป
แล้วพี่มาคนเดียวเหรอ
อะไรนะ
พี่มาคนเดียวเหรอ
ทำไมอ่ะเห็นพี่มากับเพื่อนเหรอพี่มาคนเดียว
แล้วพี่ไม่มากับเพื่อนเหรอ
พี่มาคนเดียวครับน้อง น้องฟังออกไหมเนี่ย แปลกๆนะทุกคน ไปไปไปขวด กลับไปบ้านขวดเลยไป ค่อยมาเจอกันวันพรุ่งนี้ขวด วันนี้พี่ไม่สะดวกคุยเท่าไหร่วะ ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังได้ยินเสียง น่าจะเป็นเสียงเสือแหละ ผมเลยให้น้องกลับไปก่อนถ้าเป็นน้องจริงๆอะนะ แต่ยังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าเข้ามาใช่ไหม มาถามบอกว่าพาผมไปหน่อยไปไหนผมยังงงอยู่เลยเนี่ยอยู่ๆก็ให้ผมพาไปนะแต่ไม่รู้ว่าไปไหนเนี่ยนี่มันก็จะเย็นแล้วด้วยผมแค่มาดูบริเวณห้างผมนะทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้ด่าน้องหรือว่าอะไรนะแต่ผม ยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็น้องพูดแบบ คือถ้าเป็นน้องคนป่าใช่ไหม น้องแกจะพูดแบบไม่ค่อยชัดนะแล้วก็พูดน้อยเลยนี่คือแบบ ตั้งคำถามกับผมนี่หลายข้ออยู่นะทุกคนพี่มาคนเดียวหรออะไรเนี่ยแปลกๆนะแล้วก็พูดชัดด้วยนะผมสงสัยก็ตรงนี้พาผมไปหน่อยผมก็เลยถามย้ำก็คือน้องตอบแบบ ตอบยังไงนะคือแบบ พูดชัดมากแล้วก็ตอบแบบตรงคำถามสุดๆเลยนะถ้าเป็นน้องคนป่าที่ผมรู้จักใช่ไหมล่ะน้องจะ พูดแบบภาษากะเหรี่ยงด้วยแล้วก็ ใช้ภาษาของน้องแล้วก็พูดไม่ค่อยชัดแต่ละคำแต่นี่คือแบบ ชัดทุกคำเลยแหละ แปลกๆแปลกๆแล้วก็ผมยังสงสัยนะไอ้เสียงเมื่อกี้ มันมาจากทางด้านไหนก็ไม่รู้นะ ยังไม่รู้นี่คือไอ้คนเนี่ยไอ้เด็กคนเนี่ยมันใช่ ไม่รู้ดิ ผมก็คิดไว้แล้วนะ แต่ต้องรอดูแป๊บหนึ่ง มารอบหนึ่งนี่คือผมไล่แน่นอนทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะถ้าผมกลัวนี่ผมไปแล้ว พอดีว่าผมได้ นั่นแหละพกของมาไว้นะจะทดสอบด้วยว่า มันจะได้อยู่นะ แต่นี่คือจะล่อผมไปละมันจะล่อผมให้ผมพาไปนะผมก็เลยบอกว่าไปพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันนะ เมื่อกี้ไปทางไหนนะไปทางนี้เหรอไปดูแป๊บนึง ไปนู่นเหรอ ทำไมเดินไวจังวะที่ผมยังไม่เห็นเดินช่องนี้เลยนะ ไอ้หนู เอ็งกลับยังเนี่ย น่าจะกลับไปละ ไม่เป็นไรตอนนี้คือ เรายังมีของดีนะในกระเป๋าผม แป๊บหนึ่ง ผมด้านล่าง ไปฝั่งนู้นแป๊บหนึ่ง นี่ก็เห็นไหม แบบมืดเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้เด็กนี่เดินไวเหมือนกันนะ ใช่น้องคนป่าหรือเปล่าวะ ผมยังไม่มั่นใจนะทุกคนแต่ ผมสงสัยก็คำพูดคำจาน้องเพราะว่า ขณะที่ผมอธิบายไปนะน้องพูดแบบ ชัดเกินอ่ะ เดินไปก่อนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคล้ายๆบริเวณนี้ไอเสียงนั่นอ่ะ ตามเลยแหละวันนี้ ตรงนี้ก็ ที่ผมบอกทุกคนมัน ไม่ค่อยห่างจากหมู่บ้านนะ เหมือนผมได้ยินเสียงรถ ที่เป็นพวกวิบาก ขึ้นเขาอยู่บนเขานู่นนะ ตรงนู้นเนี่ยผมได้ยินเสียง โอ้ย ทำไมมันเงียบแล้วทุกคน ไม่มียันเสียงนกเสียงอะไรเลยนะ ได้ยินชัดสุดก็เสียงน้ำนี่แหละ เฮ้ย เสียงมาจากด้านนู้นทุกคน ด้านนู้นด้านนู้น เสียงมาจากด้านนู้นนะด้านนู้น บริเวณแถวๆนู้นอ่ะ ใช่ป่าวะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนทางกลับแล้วว่ะ ถ้าเสียงมาตรงนู้นใช่ไหมเราก็กลับทางนี้ได้อยู่ เสียงเมื่อกี้ชัดอยู่นะทุกคนน่าจะด้านนู้นแหละน่าจะด้านนู้นถ้าฟังดูแล้ว เสียงมาจากด้านนู้น ถอยมาก่อนถอยมาก่อน แปลกๆไว้ทุกคนเลย เว้ยคนป่าเด็กคนเมื่อกี้นี่ สมิงเปล่าวะ สมิงนี่คือมันมาหลอกผมแน่เลยแหละ เดี๋ยวอ้อมกลับอ้อมกลับ อ้อมทางนี้แทนแล้วกัน น่าจะกลับได้อยู่ มืดแล้วด้วยมาฝั่งนี้ที เสียงมาสองรอบแล้วนะทุกคน น่าจะชัวร์แล้วแหละว่า เป็นเสียงเสือ หรือว่าสมิงนั่นเอง แต่ผมก็อยากกลับทางเดิมนะเพราะว่าผมได้ขี่มอไซค์มาแล้วก็จอดด้านบนเขาฝั่งนู้นนะถ้ากลับฝั่งนี้คือ มันรอดก็มันไม่ใช่เชิงว่ารอดหรือก็คือปลอดภัยกว่าแต่แค่มันต้องเดินแบบรถไกลมากๆเลยนะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะ คงจะอ้อมนี้ไปแล้วกัน อ้อมนี้ไปแล้วกัน อ้อมไปแล้วก็ขึ้นไป ใกล้ๆทางเดิมเลยนะ ไปเลย ไม่รอละ มันจะอ้อมได้หน่อยหนึ่งนะ จะรีบเดินแล้วกัน เริ่มมืดแล้วด้วยดิ เร่งหน่อยนะ เร่งฝีเท้าหน่อย มีทางนี้แหละอ้อมได้ทุกคน ข้ามน้ำไปเสร็จแล้วก็อ้อมขึ้นไปเลยนะ ผมมาอยู่ ทุกคนแจกันไม่อยู่ตรงเนี้ย ผมไม่ยุ่งนะ เรารีบไปดีกว่า น่าจะทางนี้เลย น่าจะ อ้อมมาได้เยอะอยู่นี่เห็นปะเป็นทางนะ ดีแล้วที่เรารู้ทางนะไม่งั้นนี่ถ้าไม่รู้นี่คือ ไม่น่าจะรอด โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะอ้อมไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าทางนี้ใกล้รถกว่า งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน คลิปนี้ใช่ไหมผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ